สวัสดีค่ะ คุณครูชื่อคุณครูนุสบาพรหมอารักษ์นะคะ หรือคุณครูฟาร์มนะคะ วันนี้นะคะเราก็จะมาเรียนกันในเรื่องการอ่านคำประพันธ์ประเภทกลอนเสภาของนักเรียนชั้นมัธยมศึกษาปีที่ หก ค่ะ แต่ก่อนที่จะเริ่มเรียนนะคะ นักเรียนก็จะต้องทำข้อสอบจำนวน สิบ ข้อนะคะ เป็นข้อสอบก่อนเรียน เพื่อที่จะวัดความรู้ความเข้าใจของนักเรียนนะคะ โดยคุณครูจะแปะลิงก์ข้อสอบไว้ข้างใต้นะคะ ข้างใต้คลิปนี้นะคะ มาเริ่มเข้าสู่บทบทเรียนกันเลยค่ะ ก็คือความหมายของการอ่านออกเสียงร้อยแก้ว และหลักการอ่านบทร้อยแก้ว ก่อนอื่น ก่อนที่เราจะมาดูเนื้อหานะคะ เราก็ต้องรู้จักความหมายของการอ่านออกเสียงร้อยแก้วก่อนที่จะไปร้อยกรองนะคะ การอ่านออกเสียงร้อยแก้วก็คือการที่เราอ่านออกเสียงธรรมดานะคะ โดยแบ่งวรรคตอนให้เหมาะสมกับเรื่องที่อ่าน จะทำให้เกิดอารมณ์ ร่วมไปกับเรื่องราวที่เราที่ได้ฟังนะคะ ต่อมานะคะก็คือหลักเกณฑ์ในการอ่านบทร้อยแก้ว ก็คือ หนึ่ง อ่านเพื่อเตรียมตัวก่อนอ่านจริง เพื่อให้เข้าใจเนื้อหา ทำการแบ่งวรรคตอนไว้ก่อน สอง นะคะ อ่านให้คล่องแคล่ว ไม่ติดขัดให้ถูกต้องตามอักขระนะคะ วิธีการควบกล้ำตัวรอ ลอ วอ ให้ถูกต้องชัดเจนนะคะ เสียงดังฟังชัดแต่ไม่ถึงกับตะโกนนะคะ ต่อมานะคะ ใช้น้ำเสียงให้เหมาะสมกับเรื่องราวที่อ่านนะคะ ต่อมานะคะ เราสามารถเหลือบตามองดูผู้ฟังได้ ไม่ก้มหน้าอ่านอย่างเดียว แล้วก็ระวังท่าทางในการยืนนั่งบุคลิกภาพต้องดีนะคะ โดยเราจะต้องสุภาพและสำรวมค่ะ ต่อมานะคะเมื่อรู้จักความหมายของการอ่านร้อยแก้วไปแล้ว เรามาดูความหมายของการอ่านบทร้อยกรอง และหลักเกณฑ์ของการอ่านบทร้อยกรองกันค่ะ การอ่านออกเสียงร้อยกรองนะคะ หรือการอ่านทำนองเสนาะ ก็คือจะแบ่งออกได้สองประการก็คือ ตอนแรกเราอ่านเป็นเสียงปกติ โดยที่เราจะแบ่งวรรคตอนให้ถูกต้องตามบทประพันธ์นั้นๆ ในที่นี้เราอ่านกลอนเสภาค่ะ ต่อมานะคะสองก็คือการอ่านทำนองเสนาะ ก็คือจะมีการใช้เสียงเป็นทำนอง เป็นเสียงสูง เสียงต่ำ เสียงเบา เสียงยาว เสียงสั้น เสียงจะเกิดความไพเราะเป็นดนตรีค่ะ ต่อมานะคะก็คือหลักในการอ่านออกเสียงบทร้อยกรอง อ่านให้ถูกต้องตามลักษณะคำประพันธ์ ศึกษาการแบ่งวรรคตอน จำนวนเสียง เสียงวรรณยุกต์ เสียงหนักเสียงเบา ซึ่งเป็นเอกลักษณ์ของคำประพันธ์แต่ละประเภท ซึ่งคำประพันธ์แต่ละประเภทนะคะ ก็จะแตกต่างกันออกไปค่ะ ต่อมานะคะก็คืออ่านให้มีลีลา รู้จักใช้เสียงเอื้อน และรู้จักทอดจังหวะให้เกิดความไพเราะค่ะ ต่อมาเรามาดูการอ่านคำประพันธ์ประเภทกลอนเสภานะคะ จะมีวิธีการอ่านอย่างนี้นะคะ ก็คือ หนึ่ง เราจะแบ่งเสียงออกเป็น สาม จังหวะ คือ สาม คำ สอง คำ และ สาม คำ ตามลำดับค่ะ ต่อมานะคะคำสุดท้ายของวรรคที่เป็นจัตวา ถ้าคำสุดท้ายเป็นเสียงจัตวานะคะ นักเรียนจะต้องเอื้อนเสียงให้สูงเป็นพิเศษค่ะ ต่อมานะคะคำสุดท้ายของบทต้องเอื้อนเสียงต่ำเป็นพิเศษค่ะ และต่อมานะคะ หากมีพยางค์เกิน ต้องบังคับรวบเสียงคำนั้นให้สั้นๆค่ะ ตัวอย่างการอ่านคำประพันธ์ประเภทกลอนเสภานะคะ กลอนสุภาพ แปด คำ ประจำบ่อน อ่านสามตอน ทุกวรรคประจักษ์แถลง ตอนต้นสาม ตอนสอง สองแสดง ตอนสามแจ้ง สามคำ ครบจำนวน กำหนดบท ระยะ กะสัมผัส ให้ฟาดฟัดชัดความตามกระสวน วางจังหวะกะทำนองต้องกระบวน จึงจะชวนฟังเสนาะเพราะจับใจ อันนี้มาจากประชุมลำนำของหลวงธรรมาภิมลนะคะ เมื่อนักเรียนนะคะอ่านเป็นร้อยแก้วเสร็จแล้วนะคะ คุณครูก็จะพานักเรียนอ่านร้อยกองค่ะอ่านักเรียนอ่านพร้อมครูนะคะหนึ่ง สอง สาม กลอนสุภาพแปดคำ ประจำบ่อน อ่านสามตอนทุกวรรคประจักษ์แถลง ตอนต้นสามตอนสอง สองแสดง ตอนสามแจ้งสามคำ ครบจำนวน กำหนดบทระยะกะสัมผัส ให้ฟาดฟัดชัดความตามกระสวน วางจังหวะกะทำนองต้องกระบวน จึงจะชวนฟังเสนาะเพราะจับใจ อ่าก็จะเป็นประมาณนี้นะคะนักเรียนในการอ่านเป็นทำนองเสนาะ จะเห็นได้ว่าตรงที่ครูอ่านคำว่าประจักษ์แถลงนักเรียนเห็นไหมคะว่าครูพาเสียงสูงขึ้นอ่าพอมาดูคำสุดท้ายของวรรคอย่างที่ครูพูดไปเมื่อกี้คำว่าครบจำนวนเมื่อกี้ครูก็ลงเสียงให้มันต่ำใช่ไหมคะอ่าเมื่อเราเข้าใจแล้วทีนี้ครูจะให้นักเรียนนะคะทำใบกิจกรรม ก็คือจะให้นักเรียนอ่านกลอนเรื่องเสภาขุนช้างขุนแผน ตอนขุนช้างถวายฎีกา และให้นักเรียนนะคะออกมานำเสนอหน้าชั้นเรียนนะคะ แต่คุณครูจะให้ฝึกก่อนนะคะ แล้วก็จะให้เวลานักเรียนออกมานะคะ ให้แบ่งกลุ่มกัน เมื่อนักเรียนทำกิจกรรมเสร็จแล้วนะคะ ก็จะให้ทุกคนนะคะได้ทำแบบฝึกหัดหลังเรียนนะคะ เพื่อทดสอบความเข้าใจ แน่นอนว่านักเรียนจะต้องมีคะแนนเพิ่มขึ้นใช่ไหมคะ เมื่อเรียนเสร็จแล้วอ่ะครูส่วนข้อสอบหลังเรียนนะคะ ครูก็จะแปะไว้ใต้ลิงก์เหมือนกันนะคะ ก็จะมีลิงก์ที่หนึ่งก็คือข้อสอบก่อนเรียน และลิงก์ที่สองก็คือข้อสอบหลังเรียน เมื่อนักเรียนทำข้อสอบหลังเรียนเสร็จแล้ว ก็ให้นักเรียนทบทวนเนื้อหาบทเรียนนะคะสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ